ต่อมาเป็นขั้นที่6นะครับ ใน3ขั้นตอนของเทคนิคเนี่ยคือ4 5 6ใช่ไหม4คือประเมินศักยภาพใช่ไหมครับไปทำ audit ไปดูว่าจุดไหนที่ควรเน้นเรื่องอนุรักษ์พลังงาน ขั้นที่5คือการกำหนดเป้าหมายและแผนใช่ไหมครับ ซึ่งนอกจากแผนอนุรักษ์พลังงานก็แถมแผนอบรมและแผนกิจกรรมด้วย พอมาขั้นที่6ก็ ตรงไปตรงมาเลยครับก็ลงมือทำละแล้วก็ติดตามผลนะครับ ไอ้ขั้นตอนนี้ให้คุณนึกภาพแบบ เหมือนคลินิกเสริมความงามครับคือ เหมือนกับคุณก็จะมีช่องหนึ่งที่เป็นแผนใช่ไหมช่องหนึ่งเป็นผลใช่ไหมครับเช่นเราบอกว่านี่ฉันจะทำมาตรการนี้นะฉันตั้งเป้าว่าจะประหยัดไฟฟ้าได้ 5% อย่างเงี้ย แล้วพอลงมือทำจริงๆแล้วเนี่ยเอ้ยประหยัดได้เท่าไหร่ล่ะอย่างนี้ไหมนึกภาพว่ามันเขียนคู่กันนะครับเป็นแผนกับผล ฉันบอกว่าจะเริ่มเดือนมิถุนาจบตุลาสมมุตินะครับของจริงฉันเริ่มมิถุนาแต่ฉันไปจบนู่นธันวาเอ้ยเขียนให้ดูหน่อยซิว่าทำไมถึงล่าช้าไปตั้ง2 เดือนอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ งั้นก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะในขั้นที่6ก็คือรายงานผลการทำงานนั่นแหละนะครับลงมือทำแล้วก็ติดตามผลว่าเป็นไปตาม แผนที่คิดเอาไว้หรือไม่นะครับ ก็ วิธีการโดยละเอียดเขาก็ไปใส่ในเอกสารลูกที่กระทรวงออกเองได้ใช่ไหมเขาก็ไปยัดใส่ประกาศกระทรวงนะครับ ประกาศกระทรวงกับกฎกระทรวงให้ไปแล้วนะครับที่ใส่ไปในไลน์กลุ่มนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับก็คือถ้าเกิดเราเดินตาม เทมเพลตรายงานที่เป็น Excel ของพพเนี่ยตรงนี้ยังไงก็ไม่หลุดนะครับเราก็จะมีการควบคุมรายงานผลนะเสมอเพราะว่าในเทมเพลตทำอย่างที่ว่าเลยครับตารางแบบแผนและผลประกบกันอย่างเงี้ย ทุกเรื่องนะเราก็แค่เติมข้อมูลให้มันครบก็ จะรอด2ข้อนี้ได้ นะครับ แต่ข้อหนึ่งที่มันดูทำแม่งทำแม่งหน่อยคือข้อ3เนี่ย ในข้อความในกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่า เราจะต้องติดตามการดำเนินการตามแผน อนุรักษ์ แผนอบรมแผนกิจกรรมเนี่ยอย่างน้อยทุก3เดือนนะครับกฎหมายบอกแบบนี้ว่าต้องติดตามอย่างน้อยทุก3เดือน แต่ตอนที่ระบุว่าเป็นความผิดระดับ minor หรือ major เนี่ยไม่มีสิ่งนี้ นะ ใน checklist ก็พูดถึงแต่ว่าไม่บอกว่าเป็นความผิด นะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อกฎหมายไม่บอกว่า เป็นความผิดเราก็เลยจะไปตีว่าเขาผิดไม่ได้นะครับทั้งที่เขาทำผิดนะหมายถึงว่า กฎหมายบอกว่า คุณต้องตรวจติดตามทุก3เดือนถ้าคุณไม่ตรวจติดตามเลยแบบมาติดตามแค่ตอนท้ายปีครั้งเดียวเนี่ย อันนี้ผิดนะครับ แต่ตอนที่ระบุว่าเป็น minor หรือ major เนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ระบุ เราก็ไปให้ major minor เขาไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำก็คือผมจะตีตรงนี้เป็นข้อเสนอแนะทุกโรงงานที่ผมไปตรวจเลยนะครับ ผมก็จะไปบอกเขาว่านี่ พี่กฎหมายพี่ไอ้กฎหมายพอนะมันจะมีบอกว่าให้ตรวจติดตามทุก3 เดือนนะ แต่ว่า โรงงานคุณไม่ได้ทำเลยนะคุณทำครั้งเดียวเอง มันไม่ผิดแต่ว่าเราจะเขียนเป็นข้อเสนอแนะไว้ว่ากฎหมายเขียนแบบนี้นะเราก็ต้องทำด้วยประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตีว่าผิด major minor ไหมไม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อประหลาดประหลาดอันหนึ่งนะครับ ปรากฏใน checklist ปรากฏในกฎหมายแต่ไม่ปรากฏว่าเป็น major หรือ minor เพราะฉะนั้นเราจะให้เขาผิดไม่ได้นะครับ ก็เลยให้ได้เป็นข้อเสนอแนะเท่านั้น แล้วก็อันนี้ที่บอกเมื่อกี้ครับคือสมมุติถ้าเกิดตั้งเป้าไว้ว่าจะประหยัดได้ 5% แต่ประหยัดได้จริงแค่ 1% อ้าวปัญหามันคืออะไรเขียนไว้หน่อยวิเคราะห์ไว้หน่อยนะครับ ตั้งใจว่า3 เดือนเสร็จแต่ทำปาเข้าไป6 เดือนเสร็จอะไรเงี้ยเขียนไว้หน่อยนี่ไม่ช้า ซึ่งผมก็เวลาผมเข้าไปตรวจผมจะแนะนำในทางตรงข้ามด้วยนะ เช่นตั้งใจว่าจะประหยัดได้ 5% อย่างเงี้ยอ้าวทำไมทำมาประหยัดได้ตั้ง 8% น่ะเขียนให้ดูหน่อยสิ ว่า ทำไมถึงประหยัดได้เกินกว่าที่เราคาดเอาไว้อะไรเงี้ย ถามว่าทำไมไปแนะนำเขาแบบนั้นก็นี่ไงก็คือถ้าเกิดคุณทำดีใช่ปะคุณก็จดไว้ด้วยไงแล้วก็ เวลาคุณทำในปีต่อๆไปมันจะได้มี บันทึกอ่ะจะได้มี record เอาไว้ว่าโอ้เนี่ยทำ ตอนนั้นเราทำแบบนี้มันดีกว่าเป้าเว้ยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอีกหน่อยเราก็ไม่ต้องกระมิดกระเมียนตั้งกลัวตกแผนอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเรามั่นใจในการคำนวณเราอาจจะตั้งเป้าให้มันแบบท้าทายหน่อยใช่ไหม อะไรแบบนี้นะครับคือบางคนอาจจะแบบโอ้ยตั้งเป้าซะต่ำเลยแต่ทำได้จริงนี่แหมทะลุไปเยอะเลยอะไรเงี้ยนะครับกลัวถูกประเมินผลแล้วตกไม่ได้เงินเดือนขึ้นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะก็ทั้งดีทั้งไม่ดีผมก็จะแนะนำให้เขาบันทึกสาเหตุไว้หมดแหละนะครับ อ่ะอันนี้ไม่มีอะไรนะอันนี้ตรงไปตรงมา ส่วนหน้านี้มันเป็นไอ้นี่ครับเขาเรียกผังก้างปลา เดี๋ยวถ้าคุณไปอยู่โรงงานอ่ะคุณจะถูกส่งไปเรียนเรื่องพวกนี้เขาจะเรียกว่าเป็น QC2 อ่ะนะครับ เป็นเครื่องมือในการควบคุมคุณภาพนะครับ Quality Control Tool นะครับ เป็น เครื่องมือวิเคราะห์เพื่อ ควบคุมคุณภาพของการทำงานของเรานะครับ อันนี้เป็นตัวหนึ่งเรียกผังก้างปลานะครับ อันนี้เป็นสไตล์ญี่ปุ่นเนาะ อย่างเงี้ยสมมุติเรามีปัญหาไว้ทำไมเราทำมาตรการล่าช้าวะ ง่ายๆเลยเบสิกเขาจะไปไล่ที่ 4M ครับ ปัจจัยพื้นฐานในการผลิต 4M นะครับเดี๋ยวนี้ก็แตกเป็น 7M เป็นอะไรเงี้ยนะครับแต่สมัยก่อนก็จะเขียนตำรามาเป็น 4M 4M มีอะไรบ้างก็มี Man นะ มี Machine นะครับ มี material นะครับ วัตถุดิบ แล้วก็มีวิธีทำงานก็คือ method นะครับ ก็เป็น 4M อะไรเงี้ยวิเคราะห์ว่าเอ๊ะมันไปบกพร่องตรงไหนบ้างวะ เรื่องคนนี่เป็นแบบไม่มีความรู้เปล่าวะ ขาดจำนวนคนเปล่าวะ คน ไม่พอทำงานอะไรเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่ก็ไปไล่วิเคราะห์เอานะครับเนี่ยข้าม ตรงนี้ก็เหมือนเดิมถ้านึกภาพไอ้คลินิกเสริมความงามออกก็จบนะครับ before กับ after ครับ แล้วก็ดูว่า แผนกับผลต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็เขียนนี่ วิเคราะห์เอาไว้ด้วยว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ได้ตามแผนวะนะครับ ก็เขียนไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างซึ่งเดี๋ยวเราจะเห็นอีกทีตอน ครั้งหน้าที่เราดูรายงานนะครับ ทีนี้ให้ major minor ของขั้นที่ 6เขาดูอะไรกันนะครับ ถ้าไม่มีการติดตามผลการดำเนินงานเลยนี่ตกนะครับ แล้วก็ อันนี้ในแง่ของแผนอนุรักษ์นะ แต่ว่าแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือถ้าไม่มีการติดตามผลเลยนะครับ ในด้านของแผนอบรมกับแผนกิจกรรมนะ ก็ตกเลย คือถ้าไม่ทำเลยเลยเนี่ยตกนะครับ แต่ถ้าทำอ่ะถ้าเป็นอนุรักษ์พลังงานนะ ถ้าทำแล้วไม่ถูกต้องตามหลักวิศวกรรมก็ตก ตกเป็น minor นะครับ ถ้า ผลการติดตามผลการฝึกอบรมและกิจกรรมเนี่ย ถ้ามันไม่เป็นไปตามแผนนะครับ ก็ถือว่าเป็น minor ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นที่ 6 ก็เป็นอัน สำหรับขั้นเทคนิคนะครับ 4 5 6 ที่ ผมบอกว่ามันคือการดึงเอาการอนุรักษ์พลังงานตามกฎหมายปี 35 มาเนี่ยนะ ก็คืออันนี้แหละนะครับ จบไปละ นะครับ